สวัสดีค่ะทุกคนพบกับโอปอล์ All in นะคะ อัปเดตข่าวคราวในโลกฟุตบอลที่น่าสนใจกันนะคะ เมื่อคืนยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกโอ้โห มันมาก ๆ ค่ะ เกมระหว่างอินเตอร์มิลานกับบาร์เซโลนาหลังจากที่เกมแรกเสมอกันมา 3-3 เกมนี้กลับไปเล่นที่บ้านของอินเตอร์นะคะ แล้วก็โอ้โห ใครที่บอกว่าดูหนังนี่ระดับ 5 ดาวนะคะ เพราะว่าคู่นี้ชนะกันไป 4-3 ผลรวมเนี่ยกลายเป็นอินเตอร์ที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศด้วยสกอร์รวม 7-6 นะคะ จริงๆแล้วเนี่ย เกมมันพลิกไปพลิกมานะคะ มีช่วงนาที 88 ที่ราฟินยาเองเนี่ย อุตส่าห์ยิงแซงนำให้กับบาร์เซโลนาเป็น 3-2 ได้แล้วนะคะ แต่ว่าเกมก็ยังไม่จบค่ะ เป็นทางฟรานเชสโกอาเซบีนะคะ ที่มายิงตีเสมอให้กับอินเตอร์เป็น 3-3 นาที 90+3 แล้วก็ต้องไปต่อเวลาพิเศษกันต่อ แล้วก็กลายเป็นดาวิเดฟราเตซี่ค่ะ ที่ยิงเข้าไปช่วงนาทีที่ 99 นะคะ กลายเป็น 4-3 แต่พูดถึงคนที่ตีเสมอให้กับอินเตอร์อย่างฟรานเชสโกอาเซบีเมื่อคืนนี้น่าจะเป็นอะไรที่แบบโอ้โห น่าจะจดจำไปตลอดชีวิตนะคะ เพราะว่าตลอดการเล่นอาชีพในการเล่นฟุตบอลยุโรปเนี่ย เจ้าตัวเองไม่เคยยิงประตูเลยนะคะ จนวันนี้วัย 37 ปีค่ะ แล้วก็ลงมาพลิกโมเมนตัมสำคัญให้กับทางอินเตอร์ด้วยนะคะ ซึ่งเจ้าตัวเองเนี่ยเอาชนะโรคมะเร็งมาได้ 2 ครั้งด้วยกันนะคะ เคยเป็นแบบ คนที่ติดเหล้ามาแต่ว่าก็สามารถเอาชนะใจตัวเองได้เลิกเหล้านะคะ ภาวะซึมเศร้าก็ผ่านมาแล้วนะคะ เพราะว่ามันมีช่วงที่คุณพ่อของเขาจากไปเขาก็แบบเสียใจมากๆนะคะ แล้วก็นั่นแหละค่ะมรสุมต่างๆในชีวิตจนวันนี้ก็สามารถแบบยิงประตูได้น่าจะทำให้เขามีกำลังใจมากๆนะคะ ก็กลายเป็นว่าอินเตอร์นั้นเข้าไปยืนรอในรอบชิงชนะเลิศก่อนเลยนะคะ อีกหนึ่งคนที่กลายเป็นMan of the Match นะคะ นั่นก็คือยานซอมเมอร์โอ้โห เป็นที่พูดถึงมากเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวนั้นโชว์ super save ไปหลายครั้งนะคะ แล้วก็เลยมีการนำมาเปรียบเทียบกับอังเดรโอนาน่าด้วยความที่อดีตเนี่ยโอนาน่าก็เคยเป็นผู้รักษาของอินเตอร์เช่นเดียวกันนะคะ แต่ที่เขามาเปรียบเนี่ยก็เป็นเรื่องของผลงานแล้วก็ค่าตัวนั่นเองนะคะ ด้วยความที่โอนาน่านั้นย้ายมาอยู่กับ manchester united ตอนปี 2023 ด้วยค่าตัว 50 ล้านยูโรในขณะที่อินเตอร์เนี่ยไปได้ตัวยานซอมเมอร์มานะคะ ค่าตัวอยู่ที่ 6 ล้านยูโร คือมันต่างกันเยอะมากๆเนาะ ซึ่งผู้รักษาประตูในวัย 36 ปีอย่างยานซอมเมอร์นะคะ เซฟไป 14 ครั้งจาก 2 นัดที่เจอกับบาร์เซโลนา แล้วก็มากเป็นอันดับ 2 ในรอบรองชนะเลิศของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกตลอด 15 ฤดูกาลหลังสุดคว้า Man of the Match ในนัดนี้ไปครอง ขณะเดียวกันเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะแมนยูก็มีข่าวเชื่อมโยงกับผู้รักษาประตู torino อย่าง Vanja Milinkovic-Savić นะคะ ก็เป็นผู้รักษาประตูอายุ 28 ปี ส่วนสูงตัวใหญ่มากประมาณ 2 เมตรนะคะ แล้วก็ซีซั่นนี้ลงสนามไป 34 เกมในเซเรียอานะคะ เก็บไป 10 คลีนชีทแล้วก็เสียไป 37 ประตู สัญญาของนักเตะกับ torino นะคะก็ถึงปี 2026 ตอนนี้เขาบอกว่ากำลังอยู่ในส่วนของการประเมินค่าตัวแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ Vanja Milinkovic-Savic เนี่ยถามว่าเป็นใครเนาะก็คือตอนปี 2014 เนี่ย เจ้าตัวก็เคยอยู่กับ Manchester United ด้วยนะคะ ตอนนั้นก็คือในยุคของเซอร์อเล็กซ์ ฟูกูสันแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันไม่ผ่านเรื่องของการ work permit เจ้าตัวก็เลยต้องย้ายออกไป ตามข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าข้อดีนะคะ ก็มีเรื่องของความสูงการครองพื้นที่ แล้วก็วันย่าจะได้เปรียบเกี่ยวกับเรื่องของการใช้พื้นที่หน้าประตูนะคะ แล้วก็มีความได้เปรียบเกี่ยวกับการรับมือกับลูกกลางอากาศได้ดี แล้วก็ป้องกันลูกยิง มีสถิติการเซฟที่น่าสนใจหลายแมตช์นะคะ ก็ช่วยให้ทีมนั้นสามารถรอดพ้นจากการเสียประตูจังหวะสำคัญสำคัญได้ ส่วนข้อเสียเนี่ยการเล่นด้วยเท้าก็ยังมีข้อจำกัดนะคะ ในเรื่องของการจ่ายบอลแล้วก็การเปิดเกมจากแนวหลังนะคะ ก็อันนี้อาจจะเรียกว่าเป็นทักษะสำคัญเนาะของผู้รักษาประตู แล้วก็ฟุตบอลสมัยใหม่เนาะความสม่ำเสมอบางครั้งก็อาจจะมีการผิดพลาดบ้างในเรื่องของการตัดสินใจนะคะ หรือว่าการออกมาตัดบอลที่อาจจะนำไปสู่การเสียประตูได้นะคะ แล้วก็เรื่องของประสบการณ์ในลีกระดับท็อปนะคะ ถึงแม้ว่าจะเล่นในเซเรียอาเนี่ย แต่ว่าความเข้มข้นในลีก เราก็เห็นเนาะผู้รักษาประตูที่ย้ายมาพอเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเงี้ยอ่ะก็เรียกว่ากว่าจะตั้งตัวได้หรือว่าต้องพิสูจน์ตัวเองก็มีกันเยอะพอสมควรนะคะ โดยเฉพาะการย้ายมาเป็นผู้เล่นของแมนยูหรือว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะคะ แต่ว่าทุกคนคิดเห็นยังไงสำหรับผู้รักษาประตูคนนี้ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะคะ เพราะว่าบางคนบอกเล่นในเกม FC Mobile นี่เป็นตัวบั๊กเลย เออนะบอกก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าไม่คุ้นเหมือนกันกับ Vanja Milinkovic-Savic นะคะ แต่ก็มีภาพของเจ้าตัวเนาะที่เคยถ่ายรูปร่วมกับเซอร์อเล็กซ์ ฟูกูสันด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สมัยอยู่กับ แมนยูที่แคริงตันตอนปี 2014 ก็เป็นรูปภาพที่ยืนอยู่กับเซอร์อเล็กนะอ่ะยังไงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเกี่ยวกับตำแหน่งผู้รักษาประตูกันดูค่ะ